อุ้ย ตกใจหมดเลยค่ะ อยู่ดีๆก็กระโดดมา พร้อมหรือยัง ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ แล้วก็เป็นวันที่สดใสด้วย ยังไงวันนี้ฮาวายจะพายเรือคายักนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวฮาวายไปกันเลยนะ ฮาวายจะไปไกลมากเลยนะคะ แล้วก็ จะพาเพื่อนๆไป เล่นสนุกด้วยกันนะ ฮาวายถอดเสื้อชูชีพนะคะ เพราะว่ามีปัญหาที่สายนิดนึง เสียดายจัง ว่าธรรมดาแล้วจะชอบทำอะไรที่มันถูกกฎเนาะ ไปกันเลย วันนี้นะคะมีคลื่นลมเล็กน้อย ธรรมดาฮาวายจะไปพายแต่แบบน้ำนิ่งๆอะไร
จุดแรกนะคะที่เห็นในตอนนี้นะคะคือนกเยอะแยะเลยนะคะ ตอนที่ฮาวายมาเดินออกกำลังกายเนี่ยนะคะฮาวายก็จะเห็นนกพวกนี้ เกาะที่หินนี่คือเรียงรายกันเยอะมากๆ และในวันนี้ได้โอกาสนะคะ ก็อยากจะมาดูนกใกล้ๆค่ะ ก็ใกล้จริงๆนะคะฮาวายคิดว่านะคะป้ายที่ฮาวายเห็นเนี่ยเขาเป็นคำเตือนมากกว่า เพราะว่าห้ามเข้าใกล้หินตรงนี้ค่ะ เพราะว่าคลื่นมันจะซัดแรงมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำทะเลเนี่ยมันจะกระเซ็นนะคะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ คือเราไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะคะ ถ้าเผื่อว่าภายในโอกาสหน้าเนี่ย ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้มาเจอนกใกล้ๆแบบนี้แล้วนะคะ คือว่าใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าฮาวายเนี่ยเห็นหินแล้วนะคะ ข้างล่างเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงด้วยนะคะ แต่ว่าเรือยางคายักคันนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะหนามากๆนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ประมาทค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เห็นแบบใกล้ชิดติดธรรมชาติเลย ทำเพื่อเพื่อนๆเลยนะคะเนี่ย นกตัวใหญ่เยอะมากนะคะ บอกเลยนะว่ามันมีความลำบากของการจับกล้องด้วยนะคะ ฮาวายใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ การใช้กล้องที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยฮาวายรู้ซึ้งเลยนะคะว่าความลำบากมันมีจริงๆค่ะ ธรรมดาแล้วพายเรือก็แย่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาจับกล้องด้วย แต่วันนี้ฮาวายเต็มที่นะคะ เห็นฮาวายหันรีหันขวางนะคะ เพราะว่าฮาวายเนี่ยเลยเขตของเขาสำหรับพายเรือมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครพายเรือแข็งนะคะ ก็สามารถนะคะออก ocean ได้เลยนะคะ เวลาออก ocean ไปเนี่ยมันก็จะต้องสู้รบกับพวกเล่นเซิร์ฟนะคะ เพราะว่าคนเล่นเซิร์ฟเนี่ยมาเยอะมากๆ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ คนก็เลยไม่ยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะพายค่อนข้างลำบากมากๆเลย เพราะว่า คนเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งเรือเข้าเรือออกเลยนะคะ แล้วก็มีเรือท่องเที่ยว เรือชมปลาโลมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเรือไปที่เกาะ Catalina Island ด้วยนะคะ วันละสามรอบนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาเป็นวันไหนๆฮาวายคิดว่านะ มันก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็น ocean นะคะ
นี่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะคะ ธรรมดาแล้วฮาวายก็จะแบบเดินออกกำลังกายในสวนแถวบ้านอะไร
พอมาถึงจุดนี้นะคะฮาวายก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ พอเห็นนกเนี่ยเกาะเรือลำนี้นะคะ ก็ไม่รอช้านะคะ แต่ว่าจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก่อนคือข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็จะมีร้านซื้อของร้านช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็เป็นจุดของเรือเข้าออกด้วยนะคะ แล้วเรือลำนี้นะคะ มากี่ทีก็ต้องถ่ายนะคะฮาวายนี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนเห็นนี่คือคงน่าจะถามว่า เออไม่ไปไหนแล้วเหรอ แต่วันนี้นะคะ แปลกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรามากับเรือคายักนะคะ แล้วพายมาเองด้วยนะคะ วันนี้นะคะฮาวายก็จะเข้าใกล้ๆเรือลำนี้ให้มากที่สุดเลยค่ะ เหมือนกับมันมีแรงดึงดูดบางอย่างค่ะ
ฮาวายเจอแมวน้ำค่ะ โห
แล้วฮาวายก็เห็นแวบๆนะคะ ไม่แน่ใจว่านี่คือปลาโลมาไหมนะคะ ถ้าเผื่อว่าใช่นี่คือแบบว่า คือเจ้าฮาวายก็จะเฝ้าถ่ายตรงนี้นะคะ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกับปลาโลมา แล้วก็มีแมวน้ำนะคะ แมวน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ แล้วที่ฮาวายตื่นเต้นมากนะคะ ตรงนี้เลย คือแมวน้ำนะคะ มันโดดมาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นแมวน้ำหรือเป็นปลาโลมานะคะ โดดไปใต้ท้องเรือฮาวายเลยนะ ฮาวายตกใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ทำใจนะว่าโอเค มันคงไม่กระโดดขึ้นมาบนเรือหรือว่าทำให้เรือเราล่มอะไรอย่างเงี้ย ฮาวายก็ไม่ได้มีความกลัวมากมายขนาดนั้น แต่ว่าตกใจค่ะ เพราะว่าเขากระโดดมาค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็รีบมุดลงไปใต้เรือฮาวายเลยค่ะ ก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ในการพายเรือแต่บอกตามตรงเลยนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือมันแบบมันมาด้วยใจแล้วมันชอบอะค่ะ ธรรมดาแล้วเนี่ยฮาวายก็จะไปพายใน เอ่อ ทะเลสาบนะคะ เป็นน้ำนิ่งๆนะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะ พายในทะเลแบบนี้นะคะ ครั้งแรก ของที่นี่เลยนะคะ ทะเลสาบอะฮาวายคิดว่ามัน มันก็จะมีความน่ากลัวคือน้ำมันจะดำๆนะคะ แต่น้ำที่นี่มันเป็นน้ำสีเขียวถามว่ากลัวไหมคือใจมันใจมันชอบอะนะคะความกลัวมันก็เลยไม่มีแต่คนที่เข้ามากับฮาวายเนี่ยนะคะก็จะวิ่งเดินตามฮาวายมองฮาวายอะไรอย่างเงี้ยฮาวายเอ่อปลอดภัยไหมอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าฮาวายก็แบบว่า มันมันพูดไม่ถูกอะค่ะ ความชอบก็คือความชอบนะคะก็เฝ้ารอนะคะว่าจะดูปลาโลมานะคะหรือแมวน้ำสักอย่างหนึ่งแต่แมวน้ำอะคือแน่นอนนะคะแต่ปลาโลมาเนี่ยคือฮาวายเห็นเขาโดดเนี่ยคือสองครั้งนะคะมันจะมีครีบตรง มันพูดไม่ถูกอะค่ะมันจะเป็นตัวสีดำอะค่ะฮาวายคิดว่าเป็นปลาโลมานะคะเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างคะคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็จะเห็นไปแบบนี้ค่ะคือมันใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบว่าฮาวายได้มาอยู่ในทะเลใกล้ชิดแบบนี้กับ ปลาโลมาหรือว่าแมวน้ำเนี่ยคือใกล้ชิดแบบครั้งแรกๆเลยนะคะ ถ้า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮาวายจะไปกับเรือท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เหมือนกับจ่ายเงินเข้าไปเพื่อจะไปดูปลาโลมา ไปดูแมวน้ำประมาณนี้นะคะแต่วันนี้เนี่ย เราไม่ได้เสียตังค์นะคะเราพาตัวเรามานะคะออกจากบ้านมาแล้วเราก็เขาเรียกว่ามาหาความสุขมาหาสิ่งที่ชอบอะค่ะฮาวายชอบ adventure ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นป่า ทะเลสาบนะคะการเดิน trail การอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตื่นเต้นหนักฮาวายก็สงสัยนะคะว่าเสียงร้องมันคือเสียงอะไรแล้วก็มีคนดูนะคะเยอะแยะเลยนะคะ คือมันเป็นแมวน้ำคือเยอะมากๆแล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ย คุณตำรวจน้ำเนี่ยนะคะ เขาก็ฉีดน้ำไล่แมวน้ำด้วยนะคะเพราะว่าเขามาส่งเสียงดัง คือมัน Amazing เวลาพายพายเรืออยู่เนี่ย แล้วก็มีแมวน้ำแบบวิ่งกระโดดไปกระโดดมาแบบใกล้ชิดขนาดเนี้ยแล้วคุณลุงคนนี้ก็ชิลๆร้องดังมากๆเลยนะคะ แล้วอีกสักพักนึงนะคะก็จะเข้าในเขตของน้ำเที่ยวแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับคลื่นลมนะคะที่จะพัดออกทะเลประมาณนี้ค่ะฮาวายก็จะต้องใช้ความแข็งแกร่งนิดนึงนะคะในการพายกลับไปค่ะ ตอนนี้ก็อาศัยพักนิดนึงค่ะออมแรงไว้ก่อนนะคะแล้วก็พยายามเก็บภาพแล้วก็ทัศนียภาพที่สวยงามให้มากที่สุดค่ะ แล้วฮาวายก็จะทำตัวให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรภาพนิ่งที่สุด เพื่อจะไม่ให้เพื่อนๆเวียนหัวนะคะ ความพยายามนะคะเนี่ย แล้วก็มาตัวใหญ่ ฮาวายก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะมาดันเรือเราไหมอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆฮาวายลงเรือตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ตอนนี้มาดูเวลาเนี่ยเกือบเที่ยงแล้วค่ะ ฮาวายไปได้แค่ครึ่งทางเลยนะคะวันนี้ ก็ยังเหลืออีกครึ่งทางนะคะ เขาเรียกว่าชมทัศนียภาพแล้วก็ชมธรรมชาติไปด้วย นะคะ คือในระหว่างพายเรือไปเรื่อยๆนะคะ ไว้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ก็พายไปอะค่ะ ก็มารู้ตัวอีกทีนึงเห็นแมวน้ำมันตามมานะคะ เขาชอบอะค่ะ ฮาวายว่านะคะ เขาชอบคลื่นเรือนะคะ แล้วก็ที่เขาร้องดังๆเนี่ย เพราะว่าเขาแบบร้องแบบหาเพื่อนหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขามีความสุขค่ะ เวลาเรือใครพายไปพายมานะคะ เขาก็จะไปอยู่ใกล้ๆนะคะ เขาจะชอบแบบคลื่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในระหว่างทางเนี่ยก็คือมีคนพายเรือสวนไปสวนมาค่ะ รวมทั้งเรือใหญ่ด้วยนะคะ ก็เข้าออก ก็ระวังตัวไว้เสมอนะคะ ก็ที่นี่จะขับรถเลนขวานะคะ การพายเรือก็เหมือนกันค่ะ เราก็ไปทางเลนขวานะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางนะคะ สลับเปลี่ยนไปมานะคะ ตอนนี้ฮาวายรู้สึกได้นะคะว่ากำลังเข้าสู่น้ำเชี่ยวแล้วนะคะ สองคนนั้นที่ดู paddle board นะคะ ก็คือว่าเขาแข็งแรงมากๆเลย เพราะว่าคือตอนแรกก็เขาก็ยืนอยู่นะคะ ตอนนี้เขานั่งแล้ว เพราะว่ามันต้องใช้กำลังแขนค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ายืนเนี่ยมันต้องก้มหลังแล้วทำให้ปวดหลังใช่ไหมคะ ถ้าไปในท่าของท่านั่งเนี่ยมันจะไปได้เร็วกว่านะคะ อันนี้เพิ่งเข้าเขตน้ำเชี่ยวได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่านะคะ เวลาเข้าใกล้กับสะพานนะคะ น้ำก็จะเชี่ยวมากๆเลย ฮาวายเห็นคนหลายคนนะถอดใจนะคะ เวลาฮาวายเหนื่อยนะคะ ฮาวายก็พักเลยค่ะ ปล่อยให้เรือมันหมุนไปเลยนะคะ ก็เข้าเขตน้ำเชี่ยวนะคะ ฮาวายก็คิดว่าต้องขอพักนิดนึงค่ะ พอเห็นแมวน้ำสองตัวนะคะ ฮาวายก็ขอไปพักตรงนั้นดีกว่าค่ะ ตัวหนึ่งก็นอนอาบแดดค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ยืนอาบแดดค่ะ หรือว่านั่งอาบแดดสักอย่างนะคะ เขาก็มองมาทางฮาวายอีกแล้วนะคะ ฮาวายคิดว่าอย่ากระโดดลงมาในเรือฮาวายนะ ฮาวายคิดอย่างเดียวนะคะ อย่ากระโดดลงมานะคะ คือเขาสุภาพนะ ฮาวายสังเกตดูนะคะ แล้วก็เขาก็ชินกับคนนะคะ เพราะว่าคนก็มาจอดเรือที่นี่นะคะ แล้วก็เรือเข้าออกอยู่ทุกวันน่ะนะคะ ฮาวายคิดว่าเขาไว้ใจมากกว่า แล้วก็มันเกิดความเคยชินด้วยนะคะ แล้วก็ได้ชมเรือสวยๆงามๆไปด้วยนะ ในระหว่างที่เราพักเนี่ยนะคะ ฮาวายก็ปล่อยให้เรือหมุนรอบตัวไปเลยบางทีนะคะ เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากๆนี่คือแบบขอแรงฮึดนิดนึงอะค่ะ แล้วก็มาถึงสะพานนี้นะคะ โดนเตือนมาก็เลยกลัวไปด้วยนะคะ เนี่ยก็จะถึงเขตน้ำเชี่ยวแล้วค่ะ พอเข้าเขตน้ำเชี่ยวนะคะ หมุนเลยค่ะ สู้ไม่ไหว นะคะ ก็ใช้เขาเรียกว่า ออมแรงไว้นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ชมทัศนียภาพชมเรือไปนะคะ พอคิดว่าเราโอเค ไปต่อนะคะ
วันนี้ฮาวายหวังว่านะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คงมีความสุขไปกับฮาวายที่ได้มาพายเรือด้วยกันนะคะ วันนี้ฮาวายขอลาไปก่อนนะคะ เหนื่อยแต่มีความสุขมากๆเลย ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีนะคะ แล้วก็มีงานทำกินอิ่มนอนหลับ วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ